อาธิปติจะสมุปปันนะอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลาปัญจขันธา เวทนาขันโตสัญญาขันโตสัง ขาขันโตวิญญาณ ขันโตตัสสะกตโมรูปขันโตยกินจิรูปังอติตานะกตปัจจุปันนังอาจาตังวาปหิตาวะโอลาลิกังวาสุขุมะวาหีนังวาปณิตังวา ตุเรวาสันติเกวาตเทกาจะอภิสัญโยหิตวะอภิสังกิเปตวะอยังวุจติรูปะกะโต สังฆโหอาสะกะโหสังฆหิเตนะอาสะกะหิตังอาสังฆหิเตนะ
รากฐานก่อร่างไว้ให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการ
นะคะ อ่าพี่เป้ยป๊อปค่ะวันนี้มาร่วมงานสวดอภิธรรมศพกับ
ทีมงานทีมผู้บริหารทุกท่านนะคะ
ครับ
พี่เอ๋ยังไงบ้างคะ
ต่างกำลังทำหน้าที่ของตนเองตามที่ได้รับมอบหมายแล้วก็วางไว้อย่างเต็มกำลังแล้วก็เต็มความสามารถจริงๆค่ะเพราะฉะนั้น
ครับก็ มา ส่งพี่เอ๋นะครับแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวอัศวเหมด้วย ถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวผมก็คุณเป้ยก็
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะนำเรียนว่าให้ทุกท่านมั่นใจนะคะว่า
วันนี้มาส่งแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งครับ
แม้วันนี้เราจะอยู่ในช่วงเวลาของความสูญเสีย
พี่ป๊อปคะแวบแรกที่เราได้รู้ข่าวรู้สึกยังไงบ้าง
แต่ทุกพลังใจ ของพวกเราทุกคนที่มารวมกันอยู่ณตรงนี้ค่ะก็จะนำพาแล้วก็ให้
ก็ตกใจครับตกใจเพราะว่ากระทันหันมาก ครับ
เราก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่าจะไปไวขนาดนี้เพราะเห็นโดยปกติพี่เอ๋ก็คือดู
พวกเราก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันได้อย่าง
แข็งแรง
สุขภาพแข็ง
แน่นอนค่ะ
มากครับครับ
แรง
โดยเฉพาะพี่น้องชาวสมุทรปราการนะคะ
ค่ะแล้วพี่เป้ยล่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอัศวเหมด้วยนะคะ
มั่นใจได้เลยค่ะว่า งานทุกอย่างที่ท่านวางรากฐานเอาไว้นะคะก็จะได้รับการสานต่อจังหวัดสมุทรปราการของเราจะพัฒนา
โดยส่วนตัวของพี่ป๊อปเองพี่ป๊อปรู้จักพี่เอ๋ในมุมไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เคยเจอกันบ้างครับแต่ว่าจริงๆครอบครัวก็จะสนิทกันครับ
สมุทรปราการจะก้าวหน้าต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
อืมค่ะพี่ป๊อปอยากให้คนมองหรือว่าจำภาพพี่เอ๋ยังไงบ้างคะ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งหน่วยงานที่เราต้องกราบขอบพระคุณจากหัวใจค่ะ
ก็เป็น นักการเมืองที่ก็ทำประโยชน์ให้กับ
พี่น้องสื่อมวลชนของเรา
สมุทรปราการมากนะครับแล้วก็
น่ารักมากๆนะคะจากทุกสำนักข่าวเลยนะคะ
ทำ เป็นคุณูปการให้กับชาว
บางท่านอาจจะ เดินทางไป
สมุทรปราการแล้วก็เป็น
งานบันเทิงมาก่อนอาจจะไม่ได้ใส่เสื้อ
สปอร์ตแมน
ใน ธีมไว้ทุกข์นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะบ้านขาวไม่ก้าว
ครับที่ มีชื่อเสียงครับ
พี่เป้ยค่ะอยากให้พี่เป้ยช่วย
ล่วงนะคะแต่ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติกับประชาชนเป็นอย่างดีค่ะ
ให้กำลังใจพี่ตู่หน่อยค่ะในฐานะ คนในวงการบันเทิงเหมือนกัน
ก็
รวมถึงนะคะเรายังมี
ขออนุญาตส่งกำลังใจให้พี่ตู่นะคะ
ความมีน้ำใจของพี่ๆนะคะเรามีห้องต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนเผื่อว่าท่านใด
เชื่อว่าพี่ตู่เป็นคนที่แข็งแรงมากๆอยู่แล้วนะคะก็แต่ยังไงก็ขออนุญาตส่งกำลังใจให้ขอให้พี่ตู่
มาถึงก่อนจะมีห้องกาแฟนะคะ ท่านใดมาถึงก่อนก็จะมี
เข้มแข็ง
เรียกว่าแข็งแรงเข้มแข็งนะคะ
ห้องกาแฟรับรองอยู่ด้านนอกเป็นห้องแอร์เย็นๆอยู่ข้างองค์เฮ่งเจียเดี๋ยวจะบอกนิดนึงว่าองค์เฮ่งเจียนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
ใช่ค่ะรวมถึงน้องเพลงด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอ insert แป๊บนึงนะคะพี่เป้ย
ขออะไรขอเลยไม่ต้องบ่น ขอทีละอย่าง